ยังหลงเหลืออยู่ครับ เขาดงครับ พ้อของดีแล้วครับ โอ้ย สุดยอดเลยครับ พี้ครับ มาพี้ครับ โอ้ย ป๊าด โอ้ย ยาวลงไปลุ่มเลยครับคุณ สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนครับ มื้อนี้นักล่าถิ่นอีสานก็จะพาเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าครับ พิกัดล่าของเฮามื้อนี้ก็บ้านสองหอมครับ ป่าลางครับ ตำบลนิคา อำเภอบุณฑริกครับ มาผู้เดียวครับมื้อนี้ สิเป็นจั่งใดก็รอชมนะครับ ไปครับ ลุยครับ งูเหลืองครับ ดอกแรกของเฮาครับมื้อนี้ เข้าป่าลุยเดี่ยวครับ อู้ ขาเหลืองเนี่ย สีเหลือง ละโงกเหลือง ยังหลงเหลืออยู่ครับ เขาดงครับ ยังมีดอกจูมให้เก็บอยู่ครับนี่ ตูมๆ เลย งามๆ เลยครับ ผึ้งขาวครับนี่ อู้ ตะปุเลย ครับ งามๆ เลย ขาวจุนพูนเลย พี้ครับ ดอกหนึ่งครับ โอ้ ดอกน้อยยังหลายอยู่ครับ เป็นขาวๆ เลยดอกน้อยเพิ่น นี่ครับ ดอกใหญ่ครับ โอ้ย ดอก นี่ครับ ยังแข็งอยู่ครับนี่ ปาด หอมขนาดครับ ดอกแข็งโป๊กเลยครับ ปาด ครับ เห็ดละโงกครับ เป็นกลุ่มเลย เมื่อวานได้ไข่เพิ่นไปแล้วครับ ได้ไข่หนึ่งครับ เมื่อวานในนี้นี่ครับ โอ้ ดอกงามเลยครับ ดอกเดียวครับ ปาด เห็ดปวกไฟครับ เห็ดปวกไฟ ได้เก็บนำเพิ่นแล้วครับ แกงแซ่บๆ เลยปาด ว่าแต่สิบ่ได้เห็ดครับ พ้อจนได้ครับ ดอกเพิ่นตุปุอยู่ครับ กำลังจะเกิดก็มีครับ ดินยังแตกอยู่ตัวนี้ โอ้ แมง แล้วซ้ำนี่เบิดกูดอกนี่ ดอก โอ้ ดอกน้อยก็มีครับ โอ้ งามเลย คาตอครับ คาตอตัวนี้ ครับ โอ้ ดอกน้อยเป็นลายครับ ไปเลือกเอาแล้วครับตัวนี้ นี่ครับ น้อยครับนี่ ดอกนี่ หน่อยครับ พอได้ออกมาแล้วก็เอาก่อนครับ เขาดงหน่อยครับ โอ้ แข็งดีขนาดครับ โอ้ แกงได้ครับนี่ ดอกใหญ่แต่แข็งครับ ครับ ดอกนึงครับ ดอกใหญ่เพิ่นครับ เห็ดผึ้งนกยูงครับ เกิดในขอนเลยครับ ขายาวอดหลาดเลย ป๊าดครับ เห็ดดอกงามๆครับ หัวหม่องหนึ่ง ขาหม่องหนึ่ง หอยกินเบิดครับ ดอกใหญ่เพิ่นครับ มันแข็งดีครับ แข็งปึกเลย ดอกนี้บ่ได้ครับนี่ เห็ดดินครับ แข็งดีครับ ขาวดิน งามเลย ไปครับดอกนี้ ไปครับดอกนี้ อู้ดอกใหญ่ขนาดครับผมนี่ ครับ ครับดอกนี้ครับงามครับ ดอกใหญ่ครับ โอ้ยดอก นี่ครับ ยังแข็งอยู่ครับนี่ ปาด หอมขนาดครับ ดอกแข็งโป๊กเลยครับ ครับ ปาด ครับ นี่ครับดอกหนึ่ง เมื่อวานบ่เห็นเพิ่นครับ บ่เห็นครับ ใหญ่เบิดคน บ่ได้ครับนี่ ได้เวลากลับแล้วครับ มาเบิ่งยอดหมานของเฮาครับมื้อนี้ เห็ดก็อู้หายากแฮงครับ ถ้าบ่ได้เห็ดปวกหมู่นั้น อาจจะบ่ได้คลิปเลยครับมื้อนี้ ย่างจนเมื่อยครับเห็ดอึดแฮง ป่าบ้านสองหอมครับ ก็พอได้แกงอยู่ครับมื้อนี้ได้แกงใหญ่อยู่ครับ เห็ดเด็ดที่เด็ดของเฮาก็เห็ดปวกไฟครับ นอกนั้นก็เป็นเห็ดรวมครับ เห็ดละโงกก็2-3ดอกครับ เห็ดผึ้งขาวโดงใหญ่ มีแต่ดอกใหญ่ๆเลยครับ ดอกบานเพิ่นครับ ก็เก็บมาคือเก่าแล้วครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนักล่าถิ่นอีสาน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม